สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะ ก็คือค่าแรงแล้วก็ค่าครองชีพในแคนาดาในปี สองพันยี่สิบห้า รวมทั้งเมืองหรือว่าเขตที่สามารถใช้ชีวิตได้แบบพออยู่พอกินไม่ลำบากจนเกินไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละเขตเนี่ย มาตกลงกันก่อนนะคะว่าถ้าป้าพูดคำว่าเหรียญก็จะหมายถึงดอลลาร์แคนาดานะคะเอาละมาลุยกันเลยค่ะอัลเบอร์ตา
โอเค
สิบห้า เหรียญ ซึ่งก็คือ สามร้อยห้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมง British Columbia สิบเจ็ดจุดแปดห้า เหรียญ เท่ากับ สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อชั่วโมง มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ Manitoba สิบห้าจุดแปดศูนย์ เหรียญ ซึ่งก็ราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมง จะขึ้นเป็น สิบหก เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ถัดมาค่ะ New Brunswick สิบห้าจุดหกห้า เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมงค่ะ Newfoundland and Labrador อยู่ที่ สิบหก เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อชั่วโมง Nova Scotia สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญ หรือ สามร้อยหกสิบเก้า บาทต่อชั่วโมง และจะขึ้นเป็น สิบหกจุดห้า เหรียญ ราวๆ สามร้อยแปดสิบแปด บาท ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันค่ะ Ontario สิบเจ็ดจุดสอง เหรียญ หรือราวๆ สี่ร้อยสี่ บาทต่อชั่วโมง และก็จะขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เหรียญ หรือราวๆ สี่ร้อยสิบสี่ บาท ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เมืองถัดมาค่ะ Prince Edward Island สิบหก เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อชั่วโมง และก็จะขึ้นเป็น สิบหกจุดห้า เหรียญ หรือก็คือ สามร้อยแปดสิบแปด บาท ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า และก็จะเป็น สิบเจ็ด เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
อืม
ควิเบก สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อชั่วโมง ซึ่งก็มีผลไปแล้วตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถัดมาค่ะ Saskatchewan สิบห้า เหรียญ หรือราวๆ สามร้อยห้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมง แล้วก็จะขึ้นเป็น สิบห้าจุดสามห้า เหรียญ หรือ สามร้อยหกสิบเอ็ด บาทในเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถัดมานะคะ Yukon สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เหรียญ ราวๆ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมง
Not bad.
Northwest Territories สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญ หรือ สามร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมง และก็จะขึ้นเป็น สิบหกจุดเก้าห้า เหรียญ ราวๆ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทในเดือนกันยายน สองพั ยี่สิบห้า Nunavut สิบเก้า เหรียญหรือราวๆ สี่ร้อยสี่สิบหก บาทต่อชั่วโมง และ Federal แรงงานภายใต้กฎหมายแรงงานกลาง สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เหรียญหรือ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมง มีผลตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
Wage ค่าจ้าง
ทีนี้ก็มาดูค่าแรงเฉลี่ยตามสายงานนะคะ อย่างเช่น Farm Worker ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญหรือราวๆ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อชั่วโมง Farm Worker ที่เป็น Livestock ก็คืองานฟาร์มปศุสัตว์นั่นเองนะคะ อยู่ที่ สิบเก้า เหรียญหรือ สี่ร้อยสี่สิบหก บาทต่อชั่วโมง สูงสุดเนี่ยจะได้ถึง ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ หรือราวๆ หกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมงเลยทีเดียว งานถัดมานะคะ พนักงานล้างจาน
Dishwasher ส่วนใหญ่อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด เหรียญต่อชั่วโมง หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อชั่วโมงค่ะ
ถัดมาค่ะ Kitchen Assistant ผู้ช่วยในครัวนะคะ ข้อมูลจาก Indeed เนี่ยเฉลี่ย สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญต่อชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถ้าเป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Glassdoor เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด เหรียญต่อชั่วโมง หรือว่าประมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญต่อปี ถ้าเป็นข้อมูลอ้างอิงจาก อี อาร์ ไอ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปด เหรียญต่อชั่วโมง หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อปี อันนี้แปลงเป็นเงินบาทจากที่ใช้
Wow.
สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญ แล้วก็เอามาคูณกับจำนวนเงินนะคะ หนึ่ง เหรียญเท่ากับ ยี่สิบสาม บาท สี่สิบเก้า สตางค์ ก็คือราวๆ สี่ร้อยสี่สิบหก บาทต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถ้าเป็น housekeeper kitchen helper แล้วก็ kitchen assistant ข้อมูลอ้างอิงจาก Job Bank ของแคนาดา อัปเดตเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานช่วยที่เคาน์เตอร์ หรือว่าช่วยเหลืออยู่ในครัว หรือว่าตำแหน่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับในครัวเนี่ยนะคะ รายได้เฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด เหรียญแคนาดานะคะ สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองห้า เหรียญต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนค่าเฉลี่ยโดยรวมของ Kitchen Assistant ผู้ช่วยในครัวเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญต่อชั่วโมง หรือราวๆ สี่ร้อยสี่สิบหก บาทต่อชั่วโมง ค่าเฉลี่ยโดยรวมของ Housekeeper หรือว่า Kitchen Helper อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดแปด เหรียญต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมงนะคะสำหรับตำแหน่งผู้ดูแลหรือเรียกกันว่า Caregiver มีอ้างอิงจาก Glassdoor เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง หรือคิดเป็น สาม หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อปี ส่วนข้อมูลจาก Indeed เฉลี่ย ยี่สิบจุดหกสอง เหรียญต่อชั่วโมง ถ้าใช้ค่าเฉลี่ยระหว่าง สิบเก้า ถึง ยี่สิบจุดหกสอง เหรียญ สมมุติว่าอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบสามจุดสี่เก้า บาท ก็คือตกอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับเชฟ ข้อมูลจาก Job Bank แคนาดานะคะ อัปเดตเมื่อเดือนธันวา สองพันยี่สิบสี่ ช่วงค่าจ้างอยู่ระหว่าง สิบห้าจุดห้า เหรียญ ไปจนถึง สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เหรียญต่อชั่วโมง ถ้าใช้ค่าเฉลี่ยกลาง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เหรียญ คูณด้วย ยี่สิบสามจุดสี่เก้า ก็คือ ห้าร้อยห้า บาทต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับนักบำบัดนักนวดทั้งหลายเนี่ยนะคะ Massage Therapist ข้อมูลจาก Indeed เมื่อเดือนสิงหา สองพันยี่สิบห้า รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้าเก้า เหรียญต่อชั่วโมง ถ้าเป็นข้อมูลจาก Salary Expert เฉลี่ย ยี่สิบหก เหรียญต่อชั่วโมง หรือราวๆ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อปี
อืม
ถ้าเป็นข้อมูลอ้างอิงจาก PayScale ของแคนาดาเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เหรียญต่อชั่วโมง หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทต่อชั่วโมงนะคะ
Cost of living ค่าครองชีพ
ทีนี้เราก็มาดูค่าครองชีพที่เราพอจะอยู่ได้นะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายทั่วไปซึ่งรวมค่าเช่าเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สองพัน ไปจนถึง สามพันสามร้อย เหรียญ สองพัน ก็คือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน ถ้า สามพันสามร้อย เหรียญก็ตกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทต่อเดือน ตัวอย่างค่าเช่านะคะ ถ้าเป็นที่ Toronto Vancouver ตกอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นที่
No.
Montreal จะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไปจนถึง สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาท ส่วนที่ Ottawa Winnipeg อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบหก ไปจนถึง สี่หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ
Come on.
คนทั่วไปก็จะใช้ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไปกับที่พักและค่าสาธารณูปโภคค่ะ
Livable คุ้มค่า น่าอยู่
สำหรับเมืองและเขตที่พออยู่ได้ในแคนาดานะคะ อย่างเช่น เมืองราคาถูกก็มี Sherbrooke, Regina, Gatineau, Kingston สำหรับ Winnipeg เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ประหยัดที่สุดในแถบ Western Canada ส่วนเมืองใหญ่อย่างเช่น Vancouver หรือว่า Toronto มีค่าครองชีพสูงกว่ามากเลยค่ะ ถ้าลองแยกตามเมืองที่พออยู่ได้สำหรับแรงงานไร้ทักษะ unskilled worker อยู่ที่ Tier โฟร์ Tier ไฟว์ เนี่ยนะคะ ที่อยากไปแคนาดา โดยที่ไม่ต้องไปเน้นเมืองใหญ่ๆ แพงๆ อย่าง Toronto หรือว่า Vancouver แต่โฟกัสที่เมืองกลางไปจนถึงเล็ก ที่ค่าครองชีพพอไหว มีงานจริง มีโอกาสอยู่รอดก็ตามมาเลยค่ะ เมืองที่พออยู่ได้สำหรับแรงงานต่างชาติ ป้าจะแบ่งตามภูมิภาคนะคะ แห่งแรกค่ะ Atlantic Canada ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตสงบสงบ ค่าครองชีพถูกกว่าโทรอนโตเกือบครึ่งนะคะ
ว้าว
และก็มี Moncton New Brunswick เมืองนี้แรงงานไทยเคยไปทำงานฟาร์ม โรงงานอาหารเยอะ ค่าเช่าบ้านก็ถูกค่ะ Charlottetown Prince Edward Island พี อี ไอ นั่นเองนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็ก แต่ก็มีงาน seasonal อย่างเช่น งานฟาร์มมันฝรั่ง แปรรูปอาหารค่ะ ถัดมาก็มี Halifax Nova Scotia ที่นี่เป็นเมืองใหญ่สุดในภูมิภาคนะคะ ก็จะมีงานบริการ งานโรงแรม งานร้านอาหารอย่างต่อเนื่องค่ะ แห่งที่สองป้าไม่ได้ออกเสียงตามภาษาฝรั่งเศสนะคะ Prairie Provinces ซึ่งก็มี Manitoba แล้วก็ Saskatchewan ที่เนี่ยก็จะเหมาะกับงานเกษตร งานฟาร์ม แล้วก็งานโรงงานนะคะ ถ้าเป็นที่ Winnipeg Manitoba อันเนี้ยมีชุมชนชาวไทยฟิลิปปินส์อยู่แล้ว ค่าเช่าไม่สูงมากนัก มีงานในฟาร์ม มีงานโรงงานอาหาร แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุค่ะ ถ้าเป็นที่ Regina Saskatchewan เมืองหลวงของรัฐเนี่ยจะมีงานฟาร์มใหญ่ๆเลยนะคะ อย่างเช่นข้าวสาลี งานปศุสัตว์ ค่าเช่าก็จะถูกกว่ามากเลยนะคะ ถัดไปค่ะ Saskatoon Saskatchewan เมืองนี้เป็นเมืองนักศึกษา มีงานในร้านอาหาร งานโรงแรม แล้วก็งาน support services แห่งที่สามค่ะ Ontario นอก Toronto นะคะสำหรับ Toronto เนี่ยแพงเกินไป แต่เมืองกลางๆยังพออยู่ได้ค่ะ อย่างเช่นที่ London Ontario ไม่ใช่ London England นะคะ เมืองมหาวิทยาลัยค่ะ แต่ว่าค่าครองชีพเนี่ยถูกกว่ามาก มีงานโรงแรม งานร้านอาหาร แล้วก็งานโรงงานนะคะ ถัดมาค่ะ Windsor Ontario เมืองนี้ติดกับ Detroit สหรัฐนะคะ มีงานโรงงานรถยนต์ งานบริการ ที่ถัดมาค่ะ Sudbury Ontario เป็นเมืองเหมืองเก่านะคะ มีงาน support services ดูแลแล้วก็งานร้านอาหารค่ะ แห่งที่ สี่ ค่ะ British Columbia นอก Vancouver นะคะ จริงๆแล้ว British Columbia เนี่ยค่าครองชีพสูงเกือบทุกที่ แต่ก็ยังมีเมืองรองที่พออยู่ได้นะคะ อย่างเช่น Kelowna British Columbia เมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีไร่องุ่น มีงานโรงแรม งานร้านอาหาร แล้วก็ฟาร์มผลไม้ค่ะ ถัดมาค่ะ Kamloops ใน British Columbia นะคะ อันนี้เป็นเมืองนักศึกษา มีงานบริการ งาน support งานฟาร์มก็พอมีบ้างค่ะ แล้วก็ Prince George British Columbia เนี่ยนะคะ ค่าครองชีพจะถูกกว่า Vancouver มากมาย แล้วก็มีงานโรงงาน งาน support ค่ะ แห่งที่ ห้า ค่ะ Alberta ค่าเช่าแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยถูกกว่า British Columbia หรือว่า Ontario นะคะ แห่งนี้ก็จะแนะนำ Calgary ซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่ แต่ว่าค่าครองชีพไม่แรงเท่ากับ Vancouver โอกาสงานก็มีทั้งงานโรงแรม งานร้านอาหารดีมากเลยค่ะ ถัดมานะคะ Edmonton เมืองหลวงซึ่งมีงาน Retail งาน Support งานโรงแรม แล้วก็ร้านอาหารค่ะ Red Deer ก็ไม่น่าพลาดค่ะ น่าสนใจ เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ตรงกลางระหว่าง Calgary กับ Edmonton มีงานฟาร์มแล้วก็งานบริการพอสมควรค่ะ จำให้ขึ้นใจค่ะ เมืองใหญ่โอกาสงานเยอะ แต่ค่าครองชีพสูง
Oh no!
ในขณะที่เมืองกลางหรือว่าเมืองเล็กๆเนี่ยงานอาจจะเฉพาะทาง เช่นงานฟาร์ม งานโรงงาน งานโรงแรม แต่อยู่ได้จริงแล้วก็มีโอกาสเก็บเงินได้มากกว่าค่ะ
Yeah!
ก็จะเห็นได้ว่าค่าแรงขั้นต่ำและก็ค่าแรงเฉลี่ยในหลายอาชีพของแคนาดาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะคะเมื่อเทียบกับของไทย แต่ค่าครองชีพก็สูงตามไปด้วย ดังนั้นค่ะน้องๆหลานๆทุกคนที่กำลังหาความรู้ หรือต้องการข้อมูลเพื่อวางแผนชีวิต การเลือกเมืองและการวางแผนใช้จ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ใครที่สนใจไปทำงานในแคนาดาก็ควรที่จะศึกษาเรื่องค่าแรง ค่าครองชีพ แล้วก็เลือกเมืองที่เหมาะสมกับรายได้และไลฟ์สไตล์ของตนเองค่ะ ส่วนข้อดีข้อเสียของแคนาดา ป้าเคยอธิบายไว้แล้วใน อี พี หนึ่งร้อยสาม ข้อมูลยังเป็นไปตามนั้นค่ะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าน้องๆหลานๆ คงจะกระจ่างในเรื่องของการไปใช้ชีวิตในแคนาดาแล้วนะคะ ป้าก็ขอฝากแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็กดติดตาม Isaan Inter เพื่อรอรับสาระประโยชน์ใหม่ๆด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ